ที่3สำหรับรายละเอียดของม้าแข่งในเที่ยวที่3มีดังต่อไปนี้ครับ
โดยชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดระยะ 1,000 เมตรในเที่ยวที่ 3 หมายเลข 1ด่านซ้ายสำลีซองหมายเลข 3 หมายเลข 2ธีระแสนชัยสุริยาเพิ่ม 1 ปอนด์ซองหมายเลข 8 หมายเลข 3ไอรอนแมนเบนซ์ซองหมายเลข 5 หมายเลข 3กออัลฟาเจ็ตยุทธนาเพิ่ม 11 ปอนด์ซองหมายเลข 7 หมายเลข 4ทัพหลวงวัชรพงศ์เพิ่ม 5 ปอนด์ซองหมายเลข 1หมายเลข 4กอเจ้าสุริยันโชคดีลด 1 ปอนด์ซองหมายเลข 2 หมายเลข 5เดี๋ยวจัดให้พรชัยเพิ่ม 5 ปอนด์ซองหมายเลข 4 หมายเลข 5กอเคทันเดอร์พีรวุฒิเพิ่ม 5 ปอนด์ซองหมายเลข 6 ค่ะ
ม้าแข่งเที่ยวที่3อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าสุริยันเป็นตัวนำ ไอรอนแมนเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นเคทันเดอร์ ทัพหลวงที่โค้งป้าย3ขณะนี้ เจ้าสุริยันยังเป็นตัวนำ ไอรอนแมนเป็นตัวที่สอง เคทันเดอร์ที่สามถัดไปเป็นทัพหลวง ป้ายสีบอกทางตรงขณะนี้เจ้าสุริยันยังเป็นตัวนำขณะนี้เจ้าสุริยันเป็นตัวนำทัพหลวงเป็นตัวที่สองไอรอนแมนที่สาม เคทันเดอร์ที่สี่ ขณะนี้ทัพหลวงได้นอกไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วเจ้าสุริยันเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่3ทัพหลวงหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 3.68 วินาทีอัลฟาเจ็ตหมายเลข3กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 4.08 วินาทีเจ้าสุริยันหมายเลข4กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.42 วินาที